สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบห้า มิถุนายน สองห้าหกห้า นะครับ ก็ขออนุญาตมาอัปเดตนะครับในเรื่องของโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสสี่ ซึ่งเพิ่มเติมอีก หนึ่งจุดห้า ล้านสิทธิ์นะครับ ผมก็สามารถที่จะเริ่มลงทะเบียนนะนะครับ ในส่วนของวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนิดนึงนะ หลังจากที่ประชุมครม.ครับ ไฟเขียวขยายโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสสี่ เพิ่มเติมอีก หนึ่งจุดห้า ล้านสิทธิ์นะครับ ล่าสุดนะได้กำหนดนะครับวันเวลาเปิดโครงการแล้วก็เริ่มใช้สิทธิ์นะครับ ซึ่งมีรายละเอียดน่าสนใจนะนะครับ เรามาเริ่มนะครับจากวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนครับ ตามที่แจ้งแบ่งปันไป ว่าทางด้านของเว็บไซต์เนี่ยนะครับจะเปิดให้ลงทะเบียนร่วมโครงการได้นะ ใครที่มีการวางแผน อยากจะมีการจองนะครับ แล้วก็ได้รับส่วนลดนะครับ ได้รับเงินสนับสนุนเพิ่มเติมสำหรับการท่องเที่ยวครั้งนี้นะครับ ผมก็ หนึ่งจุดห้า ล้านสิทธิ์นะครับ เริ่มวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองห้าหกห้า นั่นเองนะครับ วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมครับ สองห้าหกห้า เปิดระบบนะครับ ให้ประชาชนจองโรงแรมนะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไทม์ไลน์ของเขา วันที่ แปด กรกฎาคม สองห้าหกห้า นะครับ ก็จะเริ่มนะครับเข้าพักนะ เปิดให้ลงทะเบียนค่าตั๋วเครื่องบิน โดยเป็นตั๋วที่จองนะครับ แล้วก็ออกเดินทางตั้งแต่วันที่ สาม กรกฎาคม สองห้าหกห้า นะครับ อันนี้เช็คให้ดีนะนะครับ แล้วก็วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองห้าหกห้า นะครับ เปิดจองโรงแรมวันสุดท้าย วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกห้า นะครับ ก็จะเป็นวันสุดท้ายของการเดินทางแล้วก็สิ้นสุดโครงการนะครับ วันที่ ห้า พฤศจิกายน สองห้าหกห้า นะครับ ลงทะเบียนค่าตั๋วเครื่องบินวันสุดท้ายนั่นเองนะครับ นี่ฮะ นี่ก็เป็นไทม์ไลน์ที่เอามาอัปเดตกันนะครับ ให้กับทุกท่านได้เตรียมพร้อมนะครับ แล้วก็รับทราบถึงรายละเอียดนะ สำหรับใครที่เป็นคอท่องเที่ยวแล้วก็อยากจะนะครับเข้าร่วมโครงการนะครับ เราเที่ยวด้วยกันนะครับ สิ่งที่จะได้รับครับก็จะมีส่วนลดค่าโรงแรมที่พักโดยรัฐบาลสนับสนุนค่าโรงแรม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และราคาที่พักต่อห้องต่อคืนไม่เกิน สามพัน บาท ต่อห้องต่อคืนนะครับ จำกัดสิทธิ์คนละไม่เกิน สิบ ห้องหรือว่า สิบ คืนนะครับ เมื่อจองที่พักแล้วเนี่ยไม่สามารถยกเลิกได้ แต่สามารถเลื่อนวันนะครับเข้าพักได้ การเลื่อนเข้าพักต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่โครงการกำหนดนะ อันนี้นะครับผมก็เป็นรายละเอียดที่น่าสนใจครับ ส่วนลดค่าอาหารแล้วก็ค่าเข้าสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยรัฐบาลจะสนับสนุนคูปองอาหารท่องเที่ยวมูลค่า หกร้อย บาทต่อห้องต่อคืนให้กับประชาชนนะครับ เมื่อเช็คอินครับโรงแรมสำเร็จจะได้รับคูปองอาหารท่องเที่ยววันละหนึ่งครั้งนะครับ หลังเวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ของวันเช็คอินนะครับ โดยคูปองเนี่ยจะหมดอายุเวลา ยี่ สิบสามจุดห้าเก้า น.ของวันเช็คเอาท์นะ อันนี้ตรวจสอบดีๆนะครับ ในส่วนของคูปองอาหารนะครับ ท่องเที่ยวสามารถใช้ได้นะครับที่ร้านอาหารและสถานที่ท่องเที่ยวที่เข้าร่วมโครงการ โดยประชาชนเนี่ยนะครับชำระ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และรัฐบาลสนับสนุนอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผ่านการตัดเงินจากคูปองนะครับ ค่าเดินทางโดยเครื่องบินครับ ก็จะมีการคืนเงินค่าตั๋วเครื่องบินเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าไม่เกิน สามพัน บาท จำกัดห้องพักละ สอง ที่นั่ง ตามจำนวนห้องพักที่เข้าพักจริงนะครับ รวมไม่เกิน ยี่สิบ ที่นั่งนั่นเองนะครับ ทางนี้ครับสามารถที่จะขอเงินคืนค่าตั๋วเครื่องบินนะครับ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราเที่ยวด้วยกัน ดอท คอม นะ ภายใต้เงื่อนไขต้องจ่ายเงินค่าตั๋วเต็มจำนวนไปก่อนตอนจองเครื่องบิน และที่สำคัญครับ ต้องมีการเดินทางในเที่ยวบินนั้นจริงนะครับ รวมถึงเช็คอินเช็คเอาท์ที่โรงแรมที่จองไว้กับโครงการจริงด้วยนะครับ อ่า นี่ก็เป็นลักษณะนะครับในเงื่อนไขรายละเอียดนะที่เอามาทวนกันนะครับสิ่งสำคัญครับในส่วนของการเข้าร่วมโครงการเที่ยวด้วยกันนะครับ ผมก็จะต้องนะมีการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราเที่ยวด้วยกัน ดอท คอม นะครับผมซึ่งก็จะเริ่มวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้นะครับ เมื่อลงทะเบียนเรียบร้อยตามข้อมูลนะ ก็จะต้องมีการได้รับ เอส เอ็ม เอส นะครับ แจ้งผลการลงทะเบียนว่าสำเร็จหรือไม่อย่างไรนะครับ เมื่อเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ ได้รับนะครับในส่วนของ เอส เอ็ม เอส ว่าท่านเนี่ยลงทะเบียนสำเร็จ ท่านก็จะต้องดาวน์โหลด อันนี้กรณีที่ยังไม่มีนะนะครับ แล้วก็ทำการยืนยันตัวตนบนแอปพลิเคชันเป๋าตัง แต่ว่าถ้าใครมีแล้วนะครับ ท่านก็สามารถที่จะเข้าไปนะครับในส่วนของ แบนเนอร์ของเราเที่ยวด้วยกันได้ ซึ่งก็จะมีปรากฏอยู่ในแอปพลิเคชันเป๋าตังอยู่แล้วนะครับ สามารถจองห้องพักกับโรงแรมนะครับ พร้อมชำระเงินส่วนประชาชนวงเล็บ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่านเว็บไซต์ของโรงแรมหรือว่าสำรองห้องพักกับเจ้าหน้าที่โรงแรมนะครับ ได้รับคูปองนะสำหรับการเช็คอินโรงแรมนะครับ จองตั๋วเครื่องบินตามช่องทางปกติครับ แล้วก็ชำระเงินเต็มจำนวนนะครับ แล้วก็เข้าพักตามวันที่กำหนดนะครับวงเล็บในระหว่างการเข้าพักเนี่ยจะได้รับคูปองอาหารท่องเที่ยวเป็นรายวันนะครับสำหรับใช้จ่ายในร้านอาหาร หรือสถานที่ท่องเที่ยวร่วมโครงการนะครับ สเต็ปเป็นประมาณนี้เลย แล้วท่านก็เช็คเอาท์นะครับผม เสร็จแล้วเนี่ยเข้าสู่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราเที่ยวด้วยกัน ดอท คอม นะครับ เพื่อกรอกข้อมูลสำหรับการใช้สิทธิ์ค่าตั๋วเครื่องบินวงเล็บ กรณีเดินทางโดยเครื่องบินนะนะครับ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายครับ ก็เมื่อเราดำเนินการเรียบร้อยนะ ก็จะได้รับเงินคืนค่าตั๋วเครื่องบินตามเงื่อนไขนั่นเอง อ่า นี่ก็เป็นวิธีการสมัครเข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันก็จะเป็นภาพประมาณแบบนี้นะครับ ยังไงก็ลองดูข้อมูลนะ ถ้าท่านไหนสนใจนะครับ ตามไทม์ไลน์ที่กำหนดนะครับ ให้กับทุกท่านได้เห็นในส่วนของรอบนะครับ เพิ่มเติมแล้วกันนะ เราเที่ยวด้วยกันเฟสสี่นะครับ หนึ่งจุดห้า ล้านสิทธิ์ จะเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนนะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี่นะครับ ผมเอาเป็นว่า ภาพประมาณนี้นะครับ ขอบคุณข้อมูล The Bangkok Insight นะครับที่อัปเดตข้อมูลกันให้กับทุกท่านได้รับทราบกันประมาณนี้นะครับ วันนี้น่าจะเป็นภาพประมาณนี้นะครับ และถ้าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง และที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะ ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับ ช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องลำลาไปแล้ว ขอให้ท่านโชคดี และมีความสุขครับ สวัสดีครับ